สวัสดีครับ วันนี้PhasaChannel จะพาทุกท่านมา แกงพะแนงหมูทานกันนะครับ ตามมาดูเลยครับว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เนื้อหมูหั่นซอยบางๆหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ตามด้วยพริกแกงสองขีดครึ่งนะครับ ในที่นี้เราจะใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะครับ หัวกะทิหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เป็นกะทิสดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ และก็มะเขือพวงหนึ่งถ้วยตวงนะครับ พริกหยวกสิบเม็ดนะครับ เราจะนำมาล้างแล้วก็หั่นซอยบางๆเป็นเส้นยาวๆเล็กๆนะครับ เพื่อโรย ให้สีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดห้าใบนะครับ เรานำมาหั่นซอยบางๆสำหรับโรยเพิ่มความหอมในการทำพะแนงหมู น้ำปลาและน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บเราจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ เอาละเรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเรานำหมูมารวนนะครับ โดยรวนให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่ต้องสุกมากนะฮะ หลังจากนั้นเราตั้งหม้อ แล้วนำหัวกะทิลงไป แล้วเคี่ยวให้กะทิแตกมันโดยใช้ไฟกลาง เคี่ยวไปเรื่อยๆ พอเคี่ยวกะทิได้ที่แล้วแตกมันเต็มที่แล้ว เราก็นำพริกแกงลงไปเคี่ยวต่อ แล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บที่เราเตรียมไว้ เคี่ยวให้เป็นเนื้อเดียวกันโดยใช้ไฟกลางนะฮะ หลังจากเคี่ยวจนได้ที่แล้ว เราก็จะทำการปรุงรสด้วยน้ำปลาและซีอิ๊วขาว และเกลืออีกประมาณหนึ่งช้อนชา เพื่อให้รสชาติที่เข้มข้นขึ้น หลังจากนั้นก็ลองชิมดูเพื่อให้รสชาติที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำหมูที่เราเตรียมไว้ที่รวนเสร็จเรียบร้อยลงไป เพื่อที่จะแกงเข้ากับน้ำแกงที่เราเคี่ยวไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วตามด้วยมะเขือพวงที่เราเตรียมไว้โรยลงไปเลย ตามด้วยพริกชี้ฟ้าและใบมะกรูดลงไปโรยเลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับพะแนงหมูสำหรับในวันนี้ ถ้าทุกท่านชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ PhasaChannel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วเราก็ได้พะแนงหมูที่หน้าตาน่าทานเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ